เบิกศูนย์ มิตซูบิชิฝาปิดหัวน็อตนะครับ นี่ราคา 50 บาท ซื้อในเน็ต 15 บาทนะครับ แพงกว่า รวมค่าจัดส่งด้วยก็บวก 100 กว่าบาทเลยนะครับ นี่ฝาปิดหัวน็อต part นะครับ part ของแท้เบิกศูนย์เลยนะ คือตัวนี้ตรงเบ้ามือเปิดเรา เดี๋ยวเรามาทำการแกะ แกะแล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม อะไหล่มันหายนะครับ และนี่ก็จะเป็นเงี้ยงล็อกแบบนี้ การยัดเข้าไป ลงไปแล้ว balance ไม่ได้ดูดิ ไม่ตรงอะ ลองขยับอีกนิดนึง ใส่ใหม่นะครับ แล้วกด ทำไมมันดูเบี้ยวๆ เดี๋ยวไปดูอีกข้างหนึ่ง อันนี้มันข้างซ้ายนะครับ หนึ่งที่มันติดอยู่ มันก็แบบนี้นะครับ มันก็เบี้ยวชิดมาแถบใดแถบหนึ่งเหมือนกัน อ่ะ แบบนี้ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ เราทำให้ balance กันแล้ว กดไปให้มันเยื้องชิดขอบใดขอบหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็เยี่ยม